สวัสดีค่ะ นี่แสงแขนะคะ จะแชร์เรื่อง เจตนา ที่อยู่เบื้องหลัง คำพูดและการกระทำนะคะ วิธีดูเจตนา ที่อยู่เบื้องหลังคำพูดและการกระทำ ยกตัวอย่างยังไงดี เดี๋ยวก่อนนะ เอาอย่างเช่น ท่าน ใดที่อยู่กับ คุณพ่อคุณแม่ หรือญาติผู้ใหญ่ นะคะ การอยู่ร่วมกันกับคนในครอบครัวบางทีอาจจะมี กระทบกระทั่งกันบ้าง มีปากเสียงกันบ้าง อาจจะแบบ ใจจริงๆก็รัก แต่การสื่อสารที่มีต่อกันเนี่ย มันทำให้แบบ โอ้โห <laughs> อธิบายยังไงดีอ่ะอย่างเช่น เวลาคุณกำลังทำอะไรอยู่หรือติดพันอะไรอยู่ หรือกำลังยุ่ง กับ กิจการงานหรือกำลังโนกับการเล่นเกมหรือใดๆทั้งสิ้น แล้วเมื่อถึงเวลาอันนี้เป็นเหตุการณ์ตัวอย่างนะ แล้วเมื่อถึงเวลาที่แบบว่าคุณจะต้องทานข้าว หรือว่า ยกตัวอย่างแค่แบบว่าเรื่องทานข้าวแล้วกัน ก็จะมีเสียงมา กินข้าวได้แล้วทำไมยังไม่กินข้าว บางคนบางท่านนะจะใช้คำพูดที่ ห้าวหาญกว่านี้ที่ค่อนข้างแบบหยาบคายกว่านี้ก็มี ซึ่งแสงแขอยากให้คุณ ไม่ได้มองที่แบบน้ำเสียงกับคำพูดที่มัน ยิงมากระทบคุณน่ะ ให้มองไปถึงเจตนาที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นน่ะว่าท่านกำลังจะสื่ออะไร สิ่งที่ออกมาจากใจของผู้ที่สื่อสารออกมาน่ะคืออะไร อย่างเช่นสมมติว่า กินข้าวได้แล้วทำไมไม่กินข้าวบอกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างนะเหมือนจริงไปไหม ก็อยากให้คุณแบบว่าไม่ใช่แบบ ซัดกลับเลย รู้แล้วนะเดี๋ยวจัดการเองอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบบางคนก็ตึงตังใส่กันไปเลย นะคะ ก็อยากให้แบบมองย้อนกลับไปถึงเจตนาของ สารที่ส่งมาถึงคุณว่าท่านน่ะ มี จิตยังไงกับคุณ อาฆาตพยาบาทอยากให้คุณแบบย่อยยับพินาศอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่งเจตนาที่มาจากใจท่านคือไม่ใช่ แต่การสื่อสารที่ออกมา บางทีอ่ะ มันก็ คือไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบเรียนรู้ในเรื่องของการสื่อสารการเข้าหาหรือจิตวิทยาในการแบบว่าจะต้องดีลกับ ลูกภรรยาสามีเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้มองในถึงซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดามากอยากแสงแขอยากให้คุณอะมองไปถึง เจตนาเบื้องหลังที่อยู่คำพูด ประโยคนั้นมากกว่าหรือการกระทำนั้นมากกว่านะคะ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็แสดงว่าท่านอะคือเป็นห่วงเรารักเราถูกไหมอยากให้เราทานข้าวอยากให้เรามีสุขภาพแข็งแรงถูกไหมคะอันนี้เนาะเหตุการณ์หนึ่งนะไอเหตุการณ์อีกการหนึ่ง <laughs> คนที่เคยมีแฟนต้องมี ทำไมแฟนห่วงจังเลย <laughs> มีลูกดวงแขขออนุญาตแชร์นะเป็นวิทยาทานเนาะรับบุญร่วมกัน <laughs> มีลูกดวงแข ปรึกษาค่ะว่า แฟนผมอะพี่ หึงมากเลยอะทำไมเขาต้องหึงขนาดนั้นทำไมจะต้องถือสายตลอดทำไมจะต้องแบบนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น แขก็เลยถามกลับไปคำหนึ่งว่ารู้ไหมว่าเหตุผลที่เขาทำแบบนั้นเพราะอะไร ทำไมเขาถึงหึง หึงเพราะอะไร เจตนาของการหึงนั้นจริงๆคืออะไรทำไมเขาถึงได้ใส่ใจทำไมเขาถึงต้องตามคุณ อันนี้ให้มองไปถึงอย่าเพิ่งมองว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมา หรือผลหลังจากที่แสดงออกมาให้มองย้อนกลับไปก่อนว่า เฮ้ยสาเหตุที่เขาเป็นแบบเนี้ยกับเราเพราะอะไร ใจเขารู้สึกยังไง หนึ่งเลยคือเพราะเขารักคุณถูกไหม เขารักมาก รักมากหวงมากก็เลยหึงมากแต่ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าการกระทำของเราเนี่ยมันทำให้เขาปลอดภัยรู้สึกแบบสบายใจวางใจได้ไหมว่าแบบว่า คุณจะไม่เหลวไหลซึ่งคุณอาจจะเป็นเหลวไหลซึ่งหมายถึงแบบว่า อดีตคุณอาจจะเคยเหลวไหลหรือคุณอาจจะไม่เคยเหลวไหล เรื่องนี้ไม่ได้การันตีอะไรสิ่งที่คุณจะทำได้คือ ทำให้เขารู้สึกว่าวางใจคุณได้ ชิงรายงานเขาก่อนเลยก็ได้ มาทำนี่นะที่นี่นะประมาณนี้นะอะไรเงี้ยให้เขาแบบว่ามีความวางใจว่า อย่างนี้นะแล้วคำพูดที่เราใส่กับเขาอะค่ะ เรารู้แล้วว่าเขาอะใจคิดยังไงถูกไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรารักเขาจริงๆอะ ก็ช่วย เหมือนแบบถนอมรักษา สิ่งที่เขาให้คุณค่ากับคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รักไม่สนใจก็ <laughs> คงจะไม่นั่นถูกไหม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่หึงหวงเลยก็ได้ สนใจคนอื่นแทน โอเคช่วย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ นั่นแหละการมองเจตนาแล้วก็อย่างเช่น เพื่อนกัน หรือไม่ใช่เพื่อนกัน ก็ตาม เวลา ก็จะมีหลายรูปแบบเนาะทุกคนเคยเจอมาแล้วหลายๆรูปแบบแล้วก็อีกหลายคนก็ยัง ก็เคยเจอมาบ้างแต่ก็อาจจะแบบยังไม่เจอจุกๆ <laughs> ซึ่งก็ไม่อยากให้เจอกันแต่ว่า มันก็เป็นรสชาติชีวิตแหละเนาะ <laughs> ทีนี้ค่ะ คำพูดที่มาจาก เพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้น แค่อยากให้คุณมองข้ามในเรื่องของสิ่งที่เพื่อนได้ทำ หมายความว่า ถ้าเพื่อนคนนั้นอ่ะจะมีนิสัยบางอย่าง ซึ่ง เราไม่ชอบอ่ะ ความชอบไม่ชอบอ่ะเป็นเรื่องของเราอ่ะ ก็ใช่แต่ถ้าเพื่อนคนนั้นอ่ะมีเจตนาหรือใจอย่างเช่นคำพูดที่เขาอย่างนี้ดีกว่ายกตัวอย่างคำพูดและการกระทำที่เขาส่งมาให้เรา อย่างเช่น ไอ้เพื่อนคนนี้แม่งเตะท่าจังเลยเราไม่ชอบอ่ะแอคอาร์ตมากเลยอ่ะแล้วเวลาเขาจะแนะนำอะไรให้คุณคุณก็จะบอกไม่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 คุณปิดประตูเลยอ่ะ ไม่สนใจไม่รับฟังเลยอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะการที่แบบว่าคุณทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วแล้วรับฟังซะหน่อยอ่ะคือจะบอกว่าจริงๆแล้วมีเรื่องมากมายอ่ะที่แบบว่ารู้ แล้วไม่รู้อีกเยอะมากซึ่งแม้แต่ตัวแขเองอ่ะก็มีเรื่องที่รู้แล้วก็ยังไม่รู้อีกมากก็ต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ทีเนี้ย ประสบการณ์ของแต่ละคนของแต่ละรูปแบบอะ ถ้าเรารับฟังอะ แล้วมาประยุกต์ adapt ใช้กับ ชีวิตตัวเราอะ มันจะเป็นการเพิ่ม ศักยภาพให้กับเรามากไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเชื่อทั้งหมด นะคะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้เชื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการที่เราจะฟังใครเชื่อใครหรืออะไรอย่างเงี้ยขอให้พิจารณา อย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสตินิดนึง อย่างเช่นคนที่ ทะเลาะกับแฟนอะ แล้วไปปรึกษาใครสักคน คนที่เราไปปรึกษาค่ะ เขาคนนั้นน่ะ อาจจะเหมือนว่าปรารถนาดีกับคุณ อาจจะเหมือนว่า คล้อยตามไม่เคยขัดใจ คนที่คล้อยตามและไม่เคยขัดใจอะค่ะ จะพูดว่าไงอะ ประจบสอพอยกยอปอปั้นก็เลยทำให้คุณเหลิงชอบใจแต่ว่าถามว่า ในคำพูดของเขาอ่ะมันก็มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีหมายถึง การยกยอปอปั้นหรืออะไรอย่างนี้มากมายเกินไปอ่ะจะทำให้เราหลงแล้วก็เผลอได้และไม่มีใครกล้าเตือนเราไม่มีใครกล้าทักเรา ดังนั้นคำพูดแบบนี้ ฟังได้ ระวังไว้ นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณจะต้องปรึกษา หรืออะไรใดๆกับใครจริงๆขอให้ปรึกษากับคนที่ มีสติมีปัญญามีความเป็นกลางมีคุณธรรม ไม่ใช่คนที่คุณชอบ หมายถึงคนที่คุณชอบใจคนนี้ไม่เคยขัดใจเราหรอกปรึกษาคนนี้โอเคไว้ใจได้ นะคะ คนแต่ในเรื่องราวทั้งหลายต่างๆนานา คุณรับฟังมาแล้วไม่ว่าจะสารใดอะไรใดๆก็แล้วแต่ขอให้ กลับมาพิจารณาด้วยตัวเองอีกทีนึง นะคะ เพราะว่าผลของการตัดสินใจที่จะคิดพูดและทำเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเรา 100% นะ